สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ พบกับผมเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ ร้านที่ขายแต่รถเดิมนะครับ สวยราคาถูกนะครับ รับประกันนะฮะไม่มีอุบัติเหตุ 100%ครับ คันไหนมีตำหนิอะไรยังไงก็แจ้งกันตามตรงครับผม คันนี้นะครับ Honda นะครับ Jazz นะ 1.5V ปี 2013 ครับ คันนี้เราขายเพียงแค่ 338,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ไมล์เพียงแค่ 120,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้นะ ปี 2013 ครับ คันนี้ผมเก็บสีรอบคันนะครับ เพราะเนื่องด้วยสีขาวนี่แหละครับ มีการเก็บสีรอบคันนะครับ แต่เรื่องของอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำอันนี้รับประกันนะครับว่าไม่มี 100%ครับ นะฮะ โอเคครับ คันนี้ได้ยางใหม่นะ เราเปลี่ยนยางใหม่ให้ไปแล้วนะครับ นะเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ น่าใช้งานมากๆเลยนะครับ ราคาถูกมากๆนะคันนี้นะครับ 338,000 บาทนะครับ กับ Honda Jazz นะฮะ 1.5V นะครับ เครื่องยนต์นะครับเผาไหม้สมบูรณ์นะครับ คันนี้ผมติดเครื่องไว้นะครับ ผมติดเครื่องไว้เพราะว่าแบตมันเสื่อมนะครับ เป็นรุ่นแบบแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ อเนกประสงค์อีกคันหนึ่งที่น่าใช้นะครับ เป็นรถยอดนิยมเลยทีเดียวนะครับ เบาะหลังพับได้นะครับ เบาะหลังพับได้นะฮะ เป็นแนวราบได้เลยนะครับผม ชมภายในด้วยกันนะครับ คันนี้ อันนี้ไฟเดี๋ยวติดให้นะครับ ไฟกลาง นะครับ ไฟกลางจะติดให้นะครับ ก็เป็นเบาะผ้านะครับคันนี้เป็นเบาะผ้านะฮะ ตามแบบสไตล์ของแจ๊สในปีนี้นะครับ ผมเป็นเบาะผ้า นะครับ ภายในก็ถือว่าสะอาดเลยทีเดียวนะครับ นะ น็อตต่างๆนะครับ เดิมนะคันนี้น็อตต่างๆเดิมนะครับ นะอย่างที่บอกครับ คันไหนมีตำหนิอะไรยังไงนะทีมพวกเรานะครับแจ้งนะครับ แจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับ ตามขายตามสภาพตามราคานะครับ ถ้า รถไม่มีอุบัติเหตุ 100% นี่ก็อีกราคาหนึ่งนะครับ โอเคไปดูภายในกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะ คันนี้ก็ภายในสวยครับ นี่ด้านข้างนี้ก็ตกแต่งด้วยผ้านะครับ เป็นลายผ้านะครับ เป็นกระจกแบบออโต้ทั้ง4ทิศนะครับ เบาะผ้านะครับ มี support ข้างให้ด้วยนะครับ ก็สวยนะอีกมุมหนึ่งนะครับของแจ๊สนะครับ ก็สวยทีเดียวคอนโซล ใหญ่เลยครับ มีช่องวางของ นะฮะ นี่ครับคอนโซลแบบเขาเรียกว่าแบบแจ๊สนะ แบบแจ๊สปีนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัยก็มี control นิดนึงนะครับ หน้าจอหน้าปัดก็เป็นแบบทรงสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ ชั้นวางแก้วขนาดใหญ่นะครับ รถทรงสวยเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวมาชมภายในด้วยกันครับ นะคันนี้ก็สตาร์ทรถไปแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกให้แบตเสื่อมครับนี้เราเปลี่ยนแบตให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนแบตให้ใหม่นะครับ โอเค120,000เห็นไหมเนี่ย 125,326 กิโลเมตรนะครับ นะครับแอร์ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องแอร์นะครับเย็นแน่นอนนะครับ ปุ่ม AC ต่างๆนะครับ ปุ่มเครื่องเล่นนะฮะ AUX นะครับผม นะช่องเสียบ CD นะครับแผ่นดิสนะครับต่างๆนะครับผม แอร์นะครับ มีแอร์หลังด้วยเหรอเนี่ยเอียใช่ไหมนะครับ โอเค ปุ่ม USB ตรงนี้ก็มีนะฮะ USB นะครับ power outlet 12 โวลต์นะครับ ช่องเก็บของวางของนะฮะตรงนี้ นะครับ มีลิ้นชักให้ถึง 2 ลิ้นชักเลยทีเดียวนะครับ อ่ะโอเคก็ สวยน่าใช้ครับผมราคาดีด้วยนะคันนี้นะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับโอเคอ่ะมาฟังเสียงเครื่องกันดูครับผม คันนี้ราคา 338,000 บาทนะครับ Honda Jazz นะครับ 1.5V ปี 2013 นะครับผม มีคันเดียวนะ ใครที่สนใจต้องรีบหน่อยนะครับผม คันนี้นะครับสภาพโดยรวมนะครับ ก็จัดว่าสวยครับ อันนี้น็อตฝากระโปรงมีรอยขันนะครับมาเรามาสำรวจด้านข้างกัน นะครับ ด้านข้างด้านในนะฮะไม่มีรอยขันนะครับ แสดงว่าฝากระโปรงนะครับ มีรอยทำนะครับมีรอยทำมานะครับ แต่ว่ารับประกันไม่มีอุบัติเหตุนะฮะคันนี้ นะครับ เพราะว่าโครงสร้างตรงนี้นะครับ ยังเดิมอยู่นะฮะ ยังเดิมอยู่นะครับ นี่ยังเดิมยังนิ่มอยู่นะฮะ ของมันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมมีเก็บสีนะฮะผมมีเก็บสีนะคันนี้นะครับ รถสีขาวก็จะประมาณนี้ครับ ต้องเก็บสีนะครับ เครื่องยนต์ครับ 1,500 ซีซีนะครับ มี ABS นะครับ อันนี้แรงดีนะครับ ผมขับมาแล้วนะครับ แรงดีนะครับคันนี้นะ แรงดีแล้วก็น่าใช้นะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับ Honda Jazz นะครับคันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับเซลโยนะครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ ผมอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บริการทำสัญญาแล้วก็ส่งรถให้ท่านถึงที่ครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ มีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตาม สวัสดีครับ